สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป่าไม้นี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ร่มรื่น แต่เป็นป่าอะไร ตามมาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญพาเพื่อนๆมาชมสวนยางพารา ญาติ คือจะพาไปเที่ยว ก็เลยเห็นว่ามันสวยก็เลยอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆว่าอีสานก็มียางพาราที่สวยงามน่าถ่ายมากเลยค่ะ ปกติก็มีแต่ภาคใต้เดี๋ยวนี้ ดูถนนค่ะสิคะเพื่อนๆร่มเย็นมากเลยค่ะ แดดไม่ถึงเลยค่ะมันโค้งเข้าหากันสวยงามมาก ทำความร่มเย็นให้สถานที่แล้วพาดูสวนแน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยางสวนยางพาราอีสานค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ต้นใกล้ๆก่อนค่ะเพื่อนๆขออนุญาตไปดู เดี๋ยวนี้ก็ทำ สวน ระยะยาวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เขารองรับมาค่ะเขาจะกรีด ไปทำกระเบื้องเขาล่วง ที่เขากรีดตรงนี้แล้วก็มันจะมี ยางไหลออกมาแล้วเขาก็จะรอง โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ชมค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ว่าสวยแล้วป่าใหญ่กว้าง เป็นแนวสวยมากเลยค่ะ ยายเพ็ญก็ไม่เคยเห็นสวนยางพาราเนาะ ได้ยินว่าทางใต้เขามีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปดูที่ใต้เลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆสวนสวย อันนี้ก็เป็นถนนสวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะถ่ายมารอบนี้ด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ สวนยาง ปลูกครั้งเดียว ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เรามุ่งหน้าไปทางโน้น ทางโน้นค่ะเพื่อนๆ นั่นค่ะ โอ้โหสวยงามมากเขาจอดรถให้ยายเพ็ญถ่ายนะคะเนี่ย ยืนบนถนนถ่ายเลยค่ะหลังคาค่ะหลังคา สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ประทับใจยายเพ็ญค่ะ สวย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 มาก นี่สวนยางพาราเป็นอย่างนี้เองเนาะ <laughs> ตื่นเต้นหวังว่าเพื่อนๆคงจะตื่นเต้นไปด้วยกับยายเพ็ญค่ะ